ตัวลังเองทำธุรกิจศรีกรุงโบรกเกอร์มาประมาณ 6 ปี ทุกวันนี้ลังมียอดขายเดือนละประมาณ 3 ล้านกว่าเกือบ 4 ล้านค่ะ ลังยึดหลักว่าเราต้องมีความจริงใจให้กับลูกค้าผู้รับบริการทุกๆท่าน สวัสดีค่ะ ลังอรพันธ์ธรรมาวุฒิกุลค่ะ ปัจจุบันเป็นสมาชิกศรีกรุงโบรกเกอร์ระดับหนึ่งค่ะ ลังเริ่มต้นในธุรกิจตอนแรกยังไม่ได้จริงจังมากนักนะคะ แต่ว่าลังทำธุรกิจควบคู่กับงานประจำใช้เวลาไม่นานแค่ 2-3 ปี ทำแบบเสริมไปเรื่อยๆ อย่างไม่ได้โฟกัสนะคะลังก็มีรายได้แซงงานประจำซึ่งเป็นรายได้ที่มากพอสมควร จนลังก็เริ่มวางแผนที่จะลาออกจากงานประจำตัวลังเองอยู่ข้างๆคนที่ประสบความสำเร็จในธุรกิจนี้ค่ะ ก็คือพี่สาวลังเองนะคะ คุณบวยอรวรรณค่ะ เมื่อเริ่มธุรกิจก็ไม่ได้คิดว่ายากอะไร เนื่องจากว่าสินค้าของเราคือประกันภัยรถยนต์ประกันวินาศภัยทุกชนิด ทุกครอบครัวต้องทำทุกครอบครัวมีความจำเป็นต้องการซื้ออยู่แล้วนะคะ เราแค่เปลี่ยนที่ซื้อนะคะ จากซื้อที่อื่นเปลี่ยนมาซื้อกับเรา และทุกคนได้รับส่วนลด และมีเราเป็นที่ปรึกษาด้านการประกันภัยให้ฟรีตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ ธุรกิจนี้ใช้เวลาในการเรียนรู้งาน เราพูดจริงๆว่าแค่1วันเท่านั้น คุณสามารถมีรายได้หลักแสนต่อเดือนอย่างไม่จำกัดค่ะ ไม่ต้องใช้เวลาเรียนถึง 20 ปี เพื่อให้เราจบปริญญาตรีและมีรายได้หลักหมื่นค่ะ จุดเด่นของการขายประกันภัยให้กับศรีกรุงโบรกเกอร์นะคะศรีกรุงโบรกเกอร์มีรายได้หลายช่องทางให้กับตัวแทน ซึ่งสามารถเลือกได้ว่าคุณอยากจะมีรายได้แบบไหน ตัวลังเองทำธุรกิจศรีกรุงโบรกเกอร์มาประมาณ 6 ปี ทุกวันนี้ลังมียอดขายเดือนละประมาณ 3 ล้านกว่าเกือบ 4 ล้านค่ะ การทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จลังยึดหลักว่าเราต้องมีความจริงใจให้กับลูกค้าผู้รับบริการทุกท่าน เกิดจากความตั้งใจในการทำงานของเรา เกิดจากการที่เราโฟกัสในการทำงาน เมื่อเรามีความตั้งใจ โฟกัสในความสำเร็จของเราแล้ว เราจะหาทิศทางการเดินไปสู่ความสำเร็จของเราได้ตัวเองค่ะ ในประเทศไทยมีโบรกเกอร์ประกันภัยมากมายนะคะ แต่ที่ลังเลือกทำศรีกรุงโบรกเกอร์เนื่องจากลังมองว่าในยุคปัจจุบันลูกค้าไม่ได้ทำประกันแค่บริษัทใดบริษัทหนึ่งเท่านั้นนะคะศรีกรุงโบรกเกอร์ตอบโจทย์ตรงนี้ มีระบบการชำระทุกรูปแบบนะคะชำระเบี้ยจ่ายสดผ่อนได้ตัดบัตรเครดิตได้นะคะ แล้วที่สำคัญคือมีระบบออนไลน์ให้ลูกค้า เราสามารถตอบคำถามลูกค้า หากรมธรรม์ให้ลูกค้าประสานงานได้ทุกเรื่องตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ ซึ่งบางคนอาจจะยังไม่มีความพร้อมตรงนั้น อาจจะเริ่มธุรกิจโดยการทำเป็นงานเสริม จนถึงณจุดหนึ่งอาจจะเป็นเหมือนลัง เมื่อคุณมีรายได้มากขึ้น คุณมองแล้วว่าธุรกิจประกันภัยรถยนต์สามารถเติบโตได้อย่างต่อเนื่อง แล้วค่อยอาจจะวางแผนออกจากงานประจำเพื่อมาทำธุรกิจเต็มตัวแบบนั้นก็ได้ค่ะ หากคุณเป็นคนหนึ่งที่สนใจในธุรกิจรายได้เสริม อยากให้คุณเปิดใจกับธุรกิจประกันภัยรถยนต์ของศรีกรุงโบรกเกอร์ค่ะ เนื่องจากเป็นธุรกิจที่ทำให้คุณเติบโตได้อย่างต่อเนื่องและมีรายได้อย่างไม่จำกัด สามารถติดต่อลังได้นะคะ ขอบคุณค่ะ ลังทำได้ คุณก็ทำได้